สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับ Enang พากินพาเที่ยวอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์จ้า ก็ทำเมนูไว้อยู่เมนูหนึ่งจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้กินจ้ะ รอนึ่งข้าวก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็เราก็กินยำขนมจีนไปก่อนจ้ะ ตำขนมจีนเนาะ ผักเฮาก็เป็นกะหล่ำเนาะจ้ะ กะหล่ำก็บ่คือบ้านเฮาปานใดจ้ะพี่น้อง ก็พอทดแทนได้เนาะ กินกันเลยจ้า ทางนี้ฝนตกจ้า อันนี้ก็จะเป็นแตงกวาดองของเมืองนอกจ้ะพี่น้อง จะออกรสชาติเปรี้ยวๆ คือจั่งผักกาดดองบ้านเฮาแหละพี่น้อง คิดฮอดส้มผักบ้านเฮาจ้ะ กินกับตำบักหุ่งเนาะ บ้านเฮาเป็นจั่งใดน้อจ้ะ คือจั่งเห็นฝนตกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ตกโดนอยู่เนาะจ้ะพี่น้องปีนี้ ได้เบิ่งเวลาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย เฮ้อ พ่อบ้านกับแอมคือเสียงดังแท้ บ่ได้บอกเพิ่นจ้ะว่าสิลงคลิปจ้ะพี่น้อง ก็สิเลี้ยวคักเนาะจ้ะพี่น้อง เมนูนี่ต้องกินตอนหิวเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารคาบแรกเลยจ้ะ วันหยุด Enang สิบ่กินขนมปังจ้ะพี่น้อง บ่กินกาแฟ เพราะว่ามันเป็นวันพักผ่อนเนาะจ้ะ จะกินเฉพาะวันธรรมดาจ้ะพี่น้อง วันไปทำงานเนาะ ทางนี้หนาวเลยจ้ะพี่น้อง ฝนตก แล้วก็มีลมจ้ะพี่น้อง เป็นอีหยังที่ทรมานมากจ้ะพี่น้อง สำหรับคนที่ออกไปทำงานเนาะจ้ะ หนาวคักจ้ะพี่น้อง จะเป็นฤดู มันจะเปลี่ยนฤดูจ้ะพี่น้อง เป็นฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้เปลี่ยนสีเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้ แซ่บๆ พี่น้อง อันนี้คือผักดองบ้านเฮาเลย มันจะมีสองรสจ้ะ แบบนี้ Enang มักแบบรสชาตินี่จะคือจั่งส้มผักบ้านเฮาจ้ะ อีกแบบหนึ่ง คนทางยุโรปเพิ่นกินกับขนมปังจ้ะพี่น้อง มันจะออกรสชาติเค็มจ้ะ บ่มักจ้ะ อันนี้มันสิออกเปรี้ยวๆ คือส้มผักเลย มีหลายยี่ห้อจ้ะพี่น้อง เราสามารถที่จะเลือกซื้อได้หลายยี่ห้อตามห้างเนาะจ้ะ มีหลายแบรนด์ กินใกล้สิเบิดแล้ว ลืมบางอย่างพี่น้อง ลืมไส้กรอกพี่น้อง อยู่ในไมโครเวฟจ้ะพี่น้อง Enang อัดคลิปบ่ได้ตัดต่อจ้ะพี่น้อง เรียวๆ เลยจ้ะ ไปดูกันในไมโครเวฟจ้ะพี่น้อง นำเสนอ ไส้กรอกเมืองนอกจ้ะพี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นว่าอีหยัง นำเซเว่นก็มีขายเยอะแยะแล้วจ้ะ แบบนี้จ้ะพี่น้อง เผ็ด มีขาย บ้านเฮาเอิ้นว่าอีหยังเนาะ นำเซเว่นนะจ๊ะ นางก็มากิน พอดีเลยจ้ะพี่น้อง แก้เผ็ด ดีมากพี่น้อง เข้ากันได้ดีมากเลยจ้ะ ไส้กรอกกับตำซั่วขนมจีน กับแตงกวาดองพี่น้อง บ่มีสปอนเซอร์เลยจ้ะพี่น้อง แนะนำอาหารเมืองนอกจ้ะ ยังสิมามิกซ์กับอาหารของเฮานะจ้ะ ให้มันมีประโยชน์ บ่แม่นสิกินแต่ข้าวปุ้นอย่างเดียวนะจ้ะพี่น้อง ดี ดีมาก หน่อไม้ก็ยังจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ก็มีหลายแบบจ้ะพี่น้อง มาจากบ้านเฮาทั้งนั้นเลยจ้ะ อร่อยมาก เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กินหมดจ้ะ จั่งใด Enang ก็ขอฝากช่อง Enang พากินพาเที่ยวไว้นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะจ้า เพราะว่าทำงานนำเนาะจ้า ถ้ามีเวลา Enang ก็จะแวะมาจ้ะพี่น้อง ก็กดติดตามเพื่อน เข้าไปดูคลิปเพื่อนบ้างจ้ะ บางทีก็เบิ่งจบแหน่บ่จบแหน่เนาะจ้ะ ในระหว่างที่การทำงาน เวลาพักเนาะจ้ะพี่น้อง Enang ก็สิพยายามที่เข้าไปเบิ่งพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ทันได้มีเพื่อนหลายเนาะจ้ะ กำลังเริ่มต้นอยู่เนาะ จั่งใดก็ขอฝากเป็นทางการดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากดูแลช่องเล็กๆ น้อยๆ ของ Enang พากินพาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้า ขอบคุณค่ะ